สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอันที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเจ๊เกียวสตอรี่นะคะ คลิปนี้แอดมาแจ้งรายละเอียดคิวงานของน้องไรอัน ช่วงใกล้วันงานแสดงของลูกชายแม่ๆในแต่ละที่หรือว่าแต่ละจังหวัดนะคะ เพื่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับจะได้เตรียมตัวรอ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับคิวงานถ้ามีการเปลี่ยนแปลง แอดก็จะนำมาแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเช่นกันนะคะ คิวงานวันที่หนึ่งเมษายนนี้ ก็คือวันพรุ่งนี้ น้องไรอันไปกับรายการชิงช้าสัญจรค่ะ ที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายการเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกา หรือว่าบ่ายสามโมงเย็นนะคะ ไปร่วมสนุกกันค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับและแม่ๆชาวสุราษฎร์ธานี ไปชมและไปให้กำลังใจลูกชายแห่งชาติกันนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางไปร่วมสนุก เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ รวมทั้งน้องไรอันกาจบัณฑิตและทีมงานทุกท่านด้วยค่ะ คิวงานต่อไปน้องไรอันไปบันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้ในวันที่สามเมษายนนี้ค่ะ หลังจากวันที่สามไรอันไปต่อที่คิวงานวันที่สี่เมษายนนี้นะคะ ที่ขอนแก่นเป็นงานปิดค่ะ แอดคิดว่าถึงจะเป็นงานปิดแขกและ เอฟ ซี ที่งานก็น่าจะเยอะพอสมควรนะคะ คลิปนี้แอดก็มาแจ้งคิวงานเริ่มแรกของเดือนเมษายนนี้ คิวงานถัดไปก็จะมาแจ้งให้แฟนคลับ น้องไรอันได้ทราบเรื่อยๆนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ช่องเจ๊เกียวสตอรี่นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ